Robot นะ robot ที่หมุนคน ถ้าเรากดตรงนี้มันจะหมุน แล้วถ้าเรากดตรงนี้ มันจะถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวไปทางอื่น แล้วก็มันก็จะตรงไปเหมือนเดิม ถ้าเรากดมันถอยหลัง แล้วมันก็จะเลี้ยวอีกทางนึง
อืม
แบบนี้ นี่แหละกระบวนการที่ทำให้อันนี้เราซ้ายเลี้ยวขวาแต่ผมจะให้ดูว่ามันทำงานยังไงผมได้ดูจริงๆเลย นี่ เห็นไหมครับ แบบนี้ แล้วมันจะตรงไป ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมัน มันจะตรงไปอย่างเดียวครับ แล้วก็ ถ้าเรากดปุ่มนี้ มันจะหยุดทำงาน
ไม่ใช่หนูกดผิดอัน
นี่ไงครับ
โอเคเก่งมากลูก